ตำรวจเชียงใหม่จับกุมคู่รักสุดโหดสารภาพก่อคดีฆ่าเผาฝังศพหญิงสาวพื้นที่จังหวัดนครปฐม พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้ชื่นชมสภ.เมืองเชียงใหม่จับกุมผู้ต้องหาคู่รักก่อเหตุคดีฉ้อโกงและฆ่าผู้อื่นในพื้นที่จังหวัดนครปฐมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ได้เข้าตรวจค้นในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านสันติธรรมจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับดังนี้ 1. นายณรงค์ชัยอายุ 26 ปี 2. นางสาวภัทราพรอายุ 21 ปี ซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นอีกทั้งยังน่าเชื่อว่าทั้งสองได้ร่วมกันก่อเหตุฆ่าผู้อื่นเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2568 จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงหมายจับและควบคุมตัวทั้งสองมายังสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.นครชัยศรีได้เดินทางมารับตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและดำเนินคดีต่อไปนั้นต่อมาได้รับการรายงานเพิ่มเติมว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ก่อเหตุฆ่านางสาวปิยวรรณอายุ 22 ปีที่อยู่หมู่ 2 ตำบลบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเผาและฝังศพหลังบ้านของนางสาวภัทราพรผู้ต้องหาที่ 2โดยพฤติการแห่งคดีเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 ผู้เสียชีวิตได้แจ้งกับทางญาติว่าจะมาทวงหนี้ที่บ้านเพื่อนจากนั้นก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลยต่อมาเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2568 สามีผู้ตายได้ไปแจ้งความคนหายที่สภ.นครชัยศรีโดยสามีผู้เสียชีวิตสงสัยผู้ต้องหาทั้งสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากภรรยาแจ้งว่าจะมาทวงหนี้ที่สองคนนี้และไม่สามารถติดต่อทางโทรศัพท์ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นครชัยศรีได้เริ่มดำเนินการสืบสวนคดีและเบื้องต้นพบว่าได้ทำการหลอกลวงการโอนเงินจึงได้ออกหมายจับทั้งสองคนในคดีฉ้อโกงทรัพย์และเชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ทำการฆาตกรรมผู้เสียชีวิตแล้วหลบหนีไปต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้และจากการสืบสวนขยายผลผู้ต้องหาทั้งสองคนได้รับสารภาพว่าร่วมกันฆ่านางสาวปิยวรรณแล้วทำการเผาและฝังศพไว้ที่หลังบ้านผู้ต้องหาที่สองเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอนตูมและเจ้าหน้าที่สืบสวนตำรวจภูธรภาค 7เจ้าหน้าที่สืบสวนจังหวัดนครปฐมและแพทย์โรงพยาบาลดอนตูมพร้อมพงสดสถานีตำรวจภูธรดอนตูมและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอนตูมร่วมชันสูตรอัตลักษณ์ศพดังกล่าวเบื้องต้นพบชิ้นส่วนมนุษย์ได้แก่กะโหลกกระดูกและเส้นผมบางส่วน สถานีตำรวจภูธรเชียงดาวเชียงใหม่ พันตำรวจเอกเสกสรรขันคำนันตะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเชียงดาวร่วมงาน วันสถาปนาโรงเรียน ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา และเปิดบ้านวิชาการโอเพ่นเฮาส์งานแสดงผลงานวิชาการและทักษะอาชีพของนักเรียน ที่โรงเรียนบ้านป้านป้างตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกพงษ์พันธ์แสงสง่าตำแหน่งรองผู้บังคับการกต5จเรตำรวจ พร้อมคณะผู้ตรวจได้เดินทางมาตรวจราชการพบพันตำรวจเอกยานพลพัฒนาชัย ผู้กำกับการสภ.แม่ปิง พันตำรวจโทสุพจน์จันเขียวรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.แม่ปิง พันตำรวจโทอานเชิดชูตระกูลทองระองค์ผู้กำกับการสืบสวนสภ.แม่ปิง พันตำรวจโทวิสุทธิ์วงใหญ่ รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.แม่ปิง พันตำรวจโทสุนทยาปรารมสารวัตรปราบปรามสภ.แม่ปิง พันตำรวจโทกิติคันสายเทพสารวัตรสืบสวนสภ.แม่ปิง พันตำรวจโทโพรตะวันนาสารวัตรอะอำนวยการสภ.แม่ปิง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรแม่ปิงโดยให้การต้อนรับในการตรวจติดตามนโยบายการบริหารราชการของตำรวจประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องศูนย์ปฏิบัติการสภ.แม่ปิงชั้น 2 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหางดง เชียงใหม่ ตรวจยึดจักรยานยนต์ 3 คัน เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2568 เวลาประมาณตี 1:30 นาที โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกจักรยุทธโชติวชิรพงศ์ผู้กำกับการสภ.หางดง พันตำรวจโทสุพัฒน์ กิติวรยศ รองผู้กำกับการปราบปราม สภ.หางดง พันตำรวจตรีชัยนุชิต วิสุทธิมรรคกุล สสรวัตรปราบปราม สภ.หางดงนำ โดยร้อยตำรวจเอกสุพจน์ ชำนาญยาร้อยเวร 20 สายตรวจรถยนต์ 201 สายตรวจเขต 121 ออกปฏิบัติการรวมกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่นขับขี่ยานพาหนะสร้างความเดือดร้อน รำคาญแก่ประชาชน เพื่อป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางสาธารณะ และความผิดอาญาอื่นๆ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ผลการปฏิบัติ ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ ใช้รถที่อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วน ใช้รถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่มีสำเนาใบคู่มือการจดทะเบียนมาแสดง นำรถที่มีเสียงอื้ออึงมาใช้ในทางเดินรถ ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับรถจำนวน 3 คันนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหางดงดำเนินการต่อไป จัดทำประวัติเด็กอายุต่ำกว่า 18 จำนวน 5 ราย